กราบเรียนท่านคณะผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับ ท่าน ศาสตราจารย์พิเศษดรกาญจนาเงารังสีหัวหน้าโครงการวิจัยนะครับ ท่านนายกเทศมนตรี นะครับ ท่านผู้แทนนายกเทศมนตรีตำบลโคกสะอาดท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับศรีเทพท่านกำนันตำบลศรีเทพผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนครับ ในนามของโครงการพัฒนาชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นเมืองสโลไลฟ์ของการท่องเที่ยว นะครับวัฒนธรรมที่น่าอยู่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ กราบขออนุญาตนำเสนอนะครับผลลัพธ์ ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการขับเคลื่อนโครงการวิจัย นะในระยะเวลาที่ผ่านมาสั้นๆแล้วก็จะให้ทางผู้นำชุมชนนะครับ โดยท่านกำนันกัญจนัทพานฤทธิ์แล้วก็ท่านผู้ใหญ่นะครับศิลาวันพันทองนะครับได้มาสะท้อนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตนะครับโครงการ พัฒนาชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับเราได้ดำเนินการในวงรอบของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ โดยที่นี่นะครับเรามีทุนวัฒนธรรมนะครับที่เรามีที่นี่แต่ว่าที่อื่นไม่มีนะครับเราเรา เรามองนะครับการขับเคลื่อนอย่างนี้นะครับโดยกิจกรรมสำคัญที่เราทำอยู่วัตถุประสงค์อยู่สาม สามส่วนนะครับก็คือนะครับหนึ่งนะครับเราพัฒนาอาชีพแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะครับ ของชุมชนเพื่อนะครับมุ่งนะครับให้กับตลาดและก็สู่สากลนะครับสองก็คือการพัฒนาเมืองน่าอยู่นะครับโดยเฉพาะด้านของสถาปัตยกรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็สามนะครับเราพัฒนาความรู้นะครับทักษะ ของการดำเนินชีวิตนะครับ โดยพื้นที่ที่เราดำเนินการอยู่มีสองพื้นที่หลักๆนะครับ พื้นที่แรกก็คือนะครับชุมชนรอบเขาข้างนอกเขาข้างในนะครับก็จะประกอบด้วยห้าหมู่บ้านสำคัญนะครับ หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกหมู่ที่สิบเอ็ดหมู่ที่สิบสามและก็หมู่ที่สิบหกของตำบลศรีเทพนะครับ ขณะที่ตำบลโคกสะอาดเรามีอยู่เจ็ดหมู่บ้านนะครับที่อยู่ในชุมชนรอบเขาธมรัตนะครับก็ประกอบด้วยหมู่ห้าหมู่หกหมู่แปดหมู่เก้าหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสองนะครับ ซึ่งนะครับเป็นสิ่งที่นะครับอาจารย์แม่แล้วก็ทางชุมชนที่นะครับได้คุยร่วมกันนะครับว่าเราจะทำยังไงให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนที่นะครับ slow life แม่ให้คำนิยามว่าเป็นเมืองเนิบช้า นะครับ เป็นภาษาแบบนะครับเข้าใจง่ายครับแม่บอกว่าเป็นเมืองเนิบช้านะ ค่อยๆเคลื่อนนะครับอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่ามันมันเป็นการขับเคลื่อนอย่างช้าๆแต่ว่าเป็นการไปอย่างเชิงลึกนะครับไม่ได้ไปแบบฉาบฉวยนะครับก็จะเป็นเมือง slow life นะครับเป็นเมืองที่ไม่แข่งแย่งแข่งขันนะครับแต่ว่าเราเน้นเรื่องการนะครับแบ่งปันนะครับแล้วก็การพึ่งพิงซึ่งกันนะครับอันนี้คือคือ keyword ที่ที่เราได้ขับเคลื่อนนะครับ โดยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เรานะครับได้พัฒนานะครับในสามส่วนนะครับก็จะเน้นจากการสร้างจากคุณค่าสู่การสร้างมูลค่าโดยเฉพาะวิถีชีวิตนะครับการประกอบอาชีพนะครับ เพื่อนำมาสู่การสร้างเป็นรายได้ขึ้นมานะครับโดยมีนะครับสิ่งที่เรามีในศรีเทพนะครับมาเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ แล้วก็นะครับสิ่งที่เราขับเคลื่อนพัฒนานะครับก็จะเป็นการผลักดันนะให้สินค้าชุมชนหรือว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตประจำวันนะนำไปสู่นะครับกลไกทางการตลาดนะครับหรือว่าสามารถ ขายได้ นะจากที่ทำเพื่อนะครับทานในครอบครัวหรือว่าทำในครอบครัวก็จะเริ่มเข้าสู่ตลาดนะครับอย่างเช่นที่ผมพูดว่า แกงอีเหี่ยวนะครับวันนี้ก็มีนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิครับมีอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ชิมนะครับ นี่แกงคำว่าอีเหี่ยวก็คือหน่อไม้ที่พี่น้องชาวศรีเทพเนี่ยไปเก็บมาตอนหน้าฝน แล้วก็ไปต้มสุกเนาะ แล้วก็ไปตากแดดให้แห้งเนาะช่วงหน้าแล้งไม่มีหน่อไม้ทานไง เขาก็เอาหน่อไม้ที่ห้อยเป็นถุงตากแดดไว้หลายหลายวันหลายเดือนนั่นแหละครับเอามาเอามาทำเป็นเส้นๆแล้วก็ไปต้มแกงใหม่อีกรอบหนึ่งก็เลยเรียกว่าเป็นแกงอีเหี่ยวนะครับเพราะว่าหน่อไม้มันมันไม่ได้สดเหมือนเดิมนะครับกราบขออภัยอาจจะเป็นคำที่ไม่สุภาพนะครับแต่ว่าเป็นภาษาพื้นถิ่นนะครับ เรามีนะครับข้าวห่อใบบัวนะครับมีน้ำพริกนะครับเรามีหมกหน่อไม้ทอดนะครับทำเป็นคล้ายๆกับนะครับ เขาเรียกอะไรนะนักเก็ตเออเหมือนเหมือนนักเก็ตนะครับเมืองนะครับเป็นนักเก็ตของคนของคนศรีเทพนะครับเป็นหมกหน่อไม้ทอดนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ที่เราได้ขับเคลื่อนพัฒนานะครับ นอกจากนั้นนะครับโครงการวิจัยของเรายังได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นะครับเกิดการนะครับกระจายผลนะครับสิ่งที่เราได้ทำร่วมกันมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการผ่านสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับปัจจุบันนี้ผู้นำของเราหลายท่านนะครับเป็น creator เนาะเป็น influ นะครับ present นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในชุมชนนะครับแต่ละวันนี้ผมต้องดูนะครับต้องไปกดไลค์ทุกวันนะครับเพราะว่าเป็นแฟนคลับ นะครับไม่งั้นเดี๋ยวนะครับยอดไลค์ไม่ขึ้นนะ ต้องช่วยกันกดยอดไลค์นะครับแล้วก็กระจายแชร์กันนะครับก็ทุกท่านก็ร่วมกัน นะครับอย่างเต็มที่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปคือการสำรวจ นะครับเพราะว่าเราเราบางทีเราทำทำทำเราไม่ได้เก็บฐานข้อมูลเนาะ การทำ polling การสำรวจอย่างเช่นที่งาน Research Expo สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในห้าวันที่ผ่านมาเนี่ย เราขายได้ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะนะครับแล้วสินค้าเรามาบูธเล็กๆนะครับในบูธไฮไลท์ที่ได้รับความเมตตาจากทางท่านผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับให้ให้บูธไปแล้วก็ขายสินค้านะครับ เอานะครับมันมีข้าวต้มลูก โคนโยนเข้ากอไผ่นะครับแล้วก็หลายๆส่วนนะครับที่เอามา ขายนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เราขับเคลื่อนนะครับแต่สิ่งที่มันจะตอบโจทย์นะครับเมื่อสักครู่ที่เราได้มอบรางวัลให้กับลูกๆหลานเราไปเนี่ยว่าเราจะเป็นเมืองเนิบช้าเป็นเมืองที่นำไปสู่ความยั่งยืนได้หรือไม่นี่ ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่ศิริวัลพันทองนะครับท่านผู้ใหญ่ตุ่มนะครับได้มองเห็นความสำคัญลูกหลานว่าเมื่อก่อนลูกหลานเรานี่จะเป็น ไม่ค่อยสนใจกิจกรรมที่ผู้ใหญ่ทำ นะครับพ่อพ่อแม่แม่ลุงป้าน้าอาทำกิจกรรมอะไรเขาจะไม่ค่อยสนใจเขาถือว่าไม่ใช่เรื่องของเขา แต่พอเราเอามาเข้าค่ายคุณธรรมนะครับเราไปอบรม สองวัน หนึ่งคืนนะครับ เนี่ยเด็กๆนี่เปลี่ยนแปลงไปมากนะครับทุกวันนี้พอผู้ใหญ่เปิดหอกระจายข่าวเรียกระดมพลเนี่ยจะมาถึงหน้าบ้านผู้ใหญ่ภายในไม่เกินห้านาทีนะ ยิ่งกว่าหน่วยกู้ภัยนะครับเวลาเขามีงานประจำปีของวัดงานหมู่บ้านเนี่ยเขาจะถามแล้วว่าผู้ใหญ่มีอะไรให้พวกหนูช่วยไหมนะครับเดี๋ยวเด็กๆจะมาสะท้อนด้วยส่วนหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่ที่เราคิดว่ามันเป็นความยั่งยืนตามนะครับสิ่งที่เราได้ขับเคลื่อนนะครับอันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนำเสนอเบื้องต้นเป็นเท่านี้นะครับกราบเรียนเชิญท่านกำนันเนาะ ในฐานะผู้ที่เป็น user ของงานวิจัย นะครับแล้วก็เป็น stakeholder สำคัญเป็นเป็นผู้นำท้องที่นะครับที่เป็นกำลังสำคัญนะครับตำบลศรีเทพเราโชคดีมากนะครับที่มีผู้นำเป็นผู้หญิงนะ ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงถึงห้าท่านนะครับ แล้วก็มีกำนันที่สวยที่สุดในศรีเทพนะเป็นกำนันที่สวยที่สุดในตำบลศรีเทพนะครับเพราะว่ามีท่านเดียวนะครับกราบเรียนเชิญครับ
ค่ะเรียนคณะผู้ทรงคุณวุฒินะคะจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติแล้วก็คณะอาจารย์แล้วก็ทีมผู้วิจัยทุกๆท่านนะคะดิฉันกัญจนัทภารลิศค่ะกำนันตำบลศรีเทพนะคะค่ะในนามผู้แทนของชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะซึ่งเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าหมู่บ้านนะคะได้แก่หมู่ห้าหมู่หกหมู่สิบเอ็ดหมู่สิบสามและก็หมู่สิบหกนะคะที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางผู้ช่วย ทางศาสตราจารย์ดรกาญจนาเงารังสีแล้วก็ทีมคณะวิจัยทุกๆท่านนะคะที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญแล้วก็ได้ให้โอกาสนะคะชุมชนเมืองโบราณศรีเทพของเรานะคะในการที่จะ ร่วมในการขับเคลื่อนและก็พัฒนาในเรื่องของการพัฒนาชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพสู่การเป็นเมืองสโลไลฟ์นะคะให้น่าอยู่มั่นอย่างมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะคะ ซึ่งในนามชุมชนเมืองโบราณศรีเทพนะคะเราได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกับทีมวิจัยเนี่ยใช้ระยะเวลาเกือบประมาณสองปีนะคะที่ทีมวิจัยได้ลงไปพัฒนาในชุมชนนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ชุมชนของเราเนี่ยได้มีได้รับโอกาสแล้วก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยเกิดการตื่นตัวแล้วก็อยากมีส่วนร่วมที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาต่างๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะเกือบประมาณสิบสองกิจกรรมนะคะที่ชุมชนได้รับโอกาสในการพัฒนาร่วมกับทีมวิจัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการบริหารจัดการชุมชนนะคะการเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในอุทยานมาเที่ยวในชุมชนของเรานะคะแล้วก็รวมไปถึงการฝึกอบรมในเรื่องของการใช้ภาษา ภาษาอังกฤษนะคะอบรมมัคคุเทศก์น้อยอบรมเยาวชนให้มีการรู้จักต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่ศรีเทพนะคะรวมไปถึงการบริหารจัดการในเรื่องของทางภูมิทัศน์สิ่งแวดล้อมต่างๆในชุมชนมีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัดนะคะชุมชนเรามีความสะอาดขึ้นชาวบ้านมีการร่วมกันนะคะในการพัฒนารอบๆอุทยานนะคะให้เป็นเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าบ้านหน้ามองมีการประกวดกันด้วยนะคะแล้วก็มีการรณรงค์ในเรื่องของการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาชุมชนไปในตัวนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้มีการขับเคลื่อนร่วมกับทีมวิจัยนะคะเราได้มีการพัฒนาในเรื่องของกายภาพ นะคะพัฒนาในเรื่องของบุคลากรบุคคลในท้องถิ่นของเรานะคะซึ่งเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ก็ยังมีอีกหลายๆกิจกรรมที่เราอยากจะดำเนินการแล้วก็จะต่อยอดนะคะซึ่งทางทีมวิจัยก็ มีการช่วยส่งเสริมในเรื่องของการมีส่วนร่วมแล้วแหละคนในชุมชนพร้อมนะคะที่จะช่วยกันขับเคลื่อนนะคะแล้วก็ภูมิทัศน์กายภาพอะไรต่างๆก็พร้อมนะคะแต่ก็ยังมีในเรื่องของ ศูนย์บริการชุมชนนะคะที่เรากำลังขับเคลื่อนอยู่แล้วก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะซึ่งทางทีมวิจัยเองก็ได้ทำเป็นโมเดลแล้วก็ทำแบบทำอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วแล้วก็เราก็จะขออนุญาตเรื่องของการใช้พื้นที่ที่อยู่รอบอุทยานในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะในโอกาสนี้ในนามชุมชนเมืองโบราณศรีเทพเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางทีมวิจัยทุกๆท่านแล้วก็หวังว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทางทีมวิจัยเนี่ยจะช่วยกันต่อยอดเรายินดีที่จะร่วมพัฒนานะคะซึ่งวันนี้เองเนี่ยทางผู้นำชุมชนห้าหมู่บ้านก็มาทุกหมู่นะคะทางผู้บริหารท้องถิ่นเองท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีเทพก็มาร่วมด้วยแล้วก็ในทีมของโรงเรียนเองก็พร้อมที่จะช่วยขับเคลื่อนนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะซึ่งในส่วนของอย่างที่ท่านอเนกได้พูดไปเบื้องต้นนะคะว่างบประมาณอาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการพัฒนานะคะแต่ว่า ส่วนสำคัญหลักก็คือการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนนะคะซึ่งชุมชนเราเนี่ยพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็ขอฝากทีมวิจัยทุกๆท่านไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านกำนันกัญจนัทนะครับพันลิศนะครับ ขออนุญาตอีกสักหนึ่งท่านนะครับเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ศิลวรรณพันทองนะครับได้มาสะท้อนว่าสิ่งที่เขาต่อยอดที่จะเติมให้กับลูกหลานเขาที่จะสืบความยั่งยืนที่เกิดขึ้นในเมืองศรีเทพของเรามีอะไรบ้างครับเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่ครับ
เรียน ท่านศาสตราจารย์พิเศษดรกัญจนาเงารังสีนะคะพร้อมทั้ง ท่านผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ทุกท่านนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมการประชาพิจารณ์ในวันนี้ทุกท่านนะคะดิฉันนางศิราวรรณพันทองผู้ใหญ่บ้านศรีเทพน้อยหมู่ที่ห้าตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ หมู่บ้านของเราก็เป็นหนึ่งในห้าชุมชนที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะซึ่ง ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นความโชคดีและเป็นโอกาสดีของทางชุมชนของเรานะคะที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพได้รับโอกาสดีๆจาก คณะวิจัยนะคะของทีมอาจารย์แม่นะคะที่ท่านได้ลงพื้นที่ไปช่วยนำร่องในการที่จะฟื้นฟูพัฒนาชุมชนนะคะเพื่อให้เป็น อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่ในเชิงวัฒนธรรมนะคะให้น่าอยู่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะคะซึ่งในส่วนนี้ท่านก็ได้ไปพัฒนาในเรื่องของด้านอาชีพนะคะการ ดึงความเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนมโบราณอาหารพื้นถิ่นนะคะที่หลายๆท่านก็อาจจะได้ลองชิมไปบ้างแล้วนะคะซึ่งมีทั้ง หมกหน่อไม้ทอดนะคะขนมลูกโคนโยนเข้ากอไผ่นะคะรวมไปถึงประเพณีวัฒนธรรมสำคัญของชุมชนของเรานะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะถือว่าเป็นสิ่งสำคัญของชุมชนที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพของเราที่อยากจะอนุรักษ์ไว้นะคะและพร้อมกันนี้แล้วเราไม่ได้แค่เฉพาะพัฒนาในส่วนของผู้ผู้นำชุมชนหรือชาวบ้านแต่เรายังจะส่งต่อไปยัง รุ่นเจนต่อไปของเราซึ่งนั่นก็คือลูกหลานของเรานะคะก็จะเป็น ลูกหลานเยาวชนคนดีศรีเทพของเราที่มาในวันนี้นะคะซึ่งเราได้มีการบ่มเพาะนะคะในการปลูกฝังนะคะ ถือว่าเป็นต้นกล้าของชุมชนในการที่จะ ร่วมช่วยกันนะคะซึมซับสิ่งที่พวกเราได้เตรียมได้สร้างในการพัฒนาที่จะขับเคลื่อน ศรีเทพเมืองมรดกโลกของเรานะคะจากที่เมื่อก่อนนะคะลูกหลานของเรานะคะปัจจุบันเราจะมีสื่อโซเชียลต่างๆเขาจะมีความสนใจนะคะสิ่งที่ผู้นำชุมชนของเราหรือชาวบ้านเราร่วมกันพัฒนาชุมชนเขาไม่ค่อยสนใจค่ะฉะนั้นในส่วนนี้ดิฉันก็เลยได้ คิดทำโครงการนะคะ เยาวชนคนดีศรีเทพนะคะเพื่อที่จะปลูกฝังลูกหลานของเราให้ซึมซับนะคะและเพื่อที่จะเป็นในรุ่นที่จะร่วมช่วยกันสืบทอดสืบสานนะคะพัฒนาชุมชนของเรานะคะไม่ใช่แค่เฉพาะหมู่บ้านนะคะเป็นชุมชนศรีเทพเมืองมรดกโลกของเรานะคะฉะนั้นวันนี้เด็กๆที่มารับรางวัลในวันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบของ เยาวชนนะคะที่อยู่รอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะและนอกจากนี้แล้วนอกจากเราจะ ส่งเสริมในด้านคุณธรรมจริยธรรมนะคะปลูกฝังในเรื่องของการสำนึกรักบ้านเกิดเนาะเราก็ยังมีในส่วนของมจรที่มาอบรมบ่มนิสัยในเรื่องของ คุณธรรมจริยธรรมนะคะเรามีการบูรณาการร่วมกันกับทางโรงเรียนนะคะทางวัดนะคะและร่วมกับชุมชนนะคะและที่สำคัญผู้ปกครองก็ให้การสนับสนุนแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งในการที่จะมีส่วนร่วมแล้วก็ให้ลูกหลานของเราได้ ร่วมช่วยกันนะคะในการที่จะ ซึมซับสืบสานนะคะ การที่จะ ร่วมร่วมด้วยช่วยกันอนุรักษ์นะคะ ศิลปะประเพณีวัฒนธรรมนะคะการมีส่วนร่วมช่วยกับชุมชนในการที่จะพัฒนาชุมชนหรือหมู่บ้านนะคะให้ มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปในอนาคตนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการวิจัยนะคะของทีมท่านอาจารย์แม่นะคะ ก็จะไปร่วมพัฒนาต่อนะคะในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นชาวบ้านกระตุ้นเด็กๆเยาวชนในชุมชนของเราได้มีความรู้สึกที่อยากจะมีส่วนร่วมช่วยในการพัฒนาศรีเทพเมืองมรดกโลกของเรานะคะถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีในโอกาสต่อไปหรือเฟสต่อไปในการที่จะให้มีการพัฒนาที่ดีกว่าเดิมนะคะที่เราได้กำลังร่วมช่วยกันขับเคลื่อนนะคะฉะนั้นการพัฒนาในวันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะผู้นำชุมชนชาวบ้านแต่วันนี้เราก็ได้มีกลุ่มเด็กเยาวชนที่จะเป็นแรงคอยขับเคลื่อนและเป็นเจนในรุ่นต่อไปที่จะร่วมช่วยสืบสานกับสิ่งที่เราได้คิดและทำและพัฒนาศรีเทพเมืองมรดกโลกของเราต่อไปนะคะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผู้ใหญ่ศิลวรรณพันทองนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับโครงการพัฒนาชุมชนรอบอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพเนี่ย ครับถ้าตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยเราพยายามสร้างปัญญาอยู่สามส่วนเนาะ สุตตมยปัญญาเนี่ยนะครับเราพาไปศึกษาดูงานไม่ว่าจะเป็นที่การท่องเที่ยวชุมชนที่บ้านนาต้นจันทร์ ที่นครนายกนะครับแล้วก็หลายๆที่นะครับ รวมถึงสรรหาวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยไปบรรยายไปให้ความรู้นะครับเพื่อเติมเต็มนะครับความคิดแล้วก็นะครับ สิ่งที่จะเกิดอันที่สองคือจินตมยปัญญาเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโครงการคนดีศรีเทพน้อยหรือหลายๆโครงการเนี่ยผู้นำท่านระเบิดออกจากข้างใน ท่านท่านสะท้อนมาว่าท่านอยากจะให้ช่วยตรงนี้พัฒนาตรงนี้แก้ขัดข้องตรงนี้เราก็เลยเติมท่านท่านเสนอมาทางคณะผู้วิจัยโดยอาจารย์แม่ก็เสริมเติมเต็มไปทำให้เกิดความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือความเป็น ภาวนามยปัญญาคือสิ่งที่จะเกิดให้ความยั่งยืนวันนี้เราได้สานต่อจาก นะครับเจนนี้เจนนู้นแล้วก็ถือว่าเป็นที่เป็นผลสำเร็จจากโครงการนี้กราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับที่ให้ข้อเสนอแนะด้วยดีเสมอมานะครับหวังว่าคงจะรับโอกาสอย่างนี้เช่นนี้ตลอดไปกราบขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะครับโดยท่านดรดรวิภารัตน์ดีอ่องนะครับแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้อง นะครับทุกส่วนงานของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกราบขอบคุณท่านศาสตราจารย์ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ด้วยนะครับที่ท่านไม่ได้ทอดทิ้งเนาะท่านไปตั้งแต่เฟสหนึ่งเฟสสองนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มามีส่วนร่วมในวันนี้กราบขอบคุณครับ